แม้ว่าจะยังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นทางการนะคะแต่ว่านายกรัฐมนตรีอนุทินวันนี้ก็ได้มีการพาว่าที่รัฐมนตรีทีมเศรษฐกิจเดินสายพบกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยค่ะชี้แจงนโยบายทางด้านเศรษฐกิจของรัฐบาลและก็รับฟังปัญหาจากทางภาคเอกชนด้วยโดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาการค้าชายแดนและเงินบาทที่แข็งค่าค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยว่าที่รัฐมนตรีกระทรวงเศรษฐกิจอาทินายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสว่าที่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและนางสุปจีสุธรรมพันธ์ว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เข้าหารือกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย นายอนุทินระบุว่าการหารือในวันนี้ก็เพื่อรับฟังความต้องการของภาคอุตสาหกรรมและเป็นการเตรียมพร้อมในการขับเคลื่อนนโยบายด้านเศรษฐกิจโดยในวงหารือมีการพูดคุยกันถึงการรับมือการค้าที่มีการแข่งขันเพิ่มมากขึ้นเพื่อให้ไทยเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมของอาเซียนรวมถึงปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งนายอนุทินก็ยอมรับว่าเป็นอุปสรรคต่อภาคอุตสาหกรรมค่ะและก็ได้ชี้แจงกับภาคเอกชนว่าช่วงนี้คงไม่มีการเปิดด่านต้องใช้การทหารและการทูตค่ะ พร้อมกันนี้นะคะก็ได้มอบหมายให้นายเอกนิตินิติธรรมประภาสว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแก้ไขปัญหาเงินบาทแข็งค่าหลังคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน3สถาบันออกมาตั้งข้อสังเกตถึงการส่งออกทองคำไปยังกัมพูชามากผิดปกติและอาจกระทบต่อเงินบาทค่ะ
การรับมือกับการค้า นะครับที่มีการแข่งขัน เพิ่มมากขึ้น เรื่องของปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็เรื่องของการทำให้ ความเข้มแข็งของกลุ่มประเทศอาเซียนนะครับสามารถที่จะเป็น ทำให้ประเทศไทยได้กลายเป็น หนึ่งในศูนย์กลางของการขยายตัวทางเศรษฐกิจและอุตสาหกรรม
ด้านนายเกรียงไกรเทียนุกูลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยกล่าวว่าภาคเอกชนได้สะท้อนปัญหาหลายด้านไปยังรัฐบาลค่ะโดยเฉพาะการเดินหน้าพูดคุยรายละเอียดในเรื่องของภาษีสหรัฐการรับมือกับสินค้าราคาถูกที่ทะลักเข้ามาในไทยรวมทั้งขอให้รัฐบาลหาสาเหตุของการแข่งค่าของเงินบาทที่ผิดปกติซ้ำเติมผู้ประกอบการส่งออกซึ่งภาคเอกชนก็ขอให้รัฐบาลนั้นตรวจสอบเชิงลึกไปถึงแหล่งเงินบริษัทซื้อขายทองคำจากไทยไปกัมพูชาเพื่อให้เกิดความชัดเจนค่ะ